อ๋อพร้อมยัง
พร้อมแล้ว ไปบ่
พร้อมยัง
พร้อม
ไป ออกตัวหน่อย ไป เอาแล้วไป
โอ้ไม่มีแรงนี่หว่า
คุณโอมครับจะมาวิ่ง
แล้วก็จะเริ่มวิ่งกันแล้วครับ
นี่
วิ่งหนึ่งรอบ
พอแล้วไม่ต้อง
กอคลิป3-4รอบ
บอกแล้วไม่ต้องอะไรเยอะหรอกนี่ครับทุกคน ชิวๆครับบรรยากาศที่อู่เราก็ดูแลรักษาสุขภาพกันนะวันนี้โคโค่ก็มาวิ่งเหมือนกันนะครับโคโค่ก็มาวิ่งด้วยเหมือนกันโควิ่งนะ มาแล้ว มาแล้วครับนี่ยังไง
อาย
เร็วเร็ว ออกกำลังกายครับวันละนิดวันละหน่อยครับ
ยอดเลย
ให้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องพวกผมกันด้วยนะครับผม ฮู้
ดูดิดูดิ
รอได้ไง
ดู
นี่ครับ
ไอ้เขา
เบาๆ
วิ่งจนโอ้
อ๋อพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาดู
เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิ่งครับ เอาพร้อมยังโอ้ย ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยครับ FC ทุกๆคนที่น่ารักกันทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาวิ่งกันออกกำลังกายกันนะครับลดน้ำหนักนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่วันนี้ที่อู่เราก็ทำงานเสร็จก็ จะพากันวิ่งนะครับวันละนิดวันละหน่อยนะครับจิตใจก็จะได้แจ่มใสกันด้วยนะครับผม
แล้วจริงสองมาล่ะ
ฮะ
มันไปบ่
พร้อมยัง
พร้อม
ไป เอา
จริงสอง
ออกตัวโชว์หน่อยเร็วไปเร็วออกตัวหน่อย ไป เอาเร็วไป
โอ้ไม่มีแรงนี่หว่า
นี่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศเลยเราก็จะมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับทุกคนวิ่งออกกำลังกายนะเพื่อสุขภาพ ร่างกายเราจะได้ดีกันนะครับทุกคน เอาวิ่งยัง
รู้แต่ไปเอาของ ถ้าไอ้นี่ไปนะเจอด่านนะ
เฮ้ย
ไปที่โรงพัก
ไม่เหลือไม่เหลือ
เรียบร้อยเลย
ไม่เหลือหรอก ทุกคนเดี๋ยวเราจะวิ่งแล้วนะครับทุกคน โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยครับทุกคนดู บรรยากาศลมเย็นครับนี่ก็ ตอนเย็นก็เหมาะสำหรับการวิ่งมากนะครับ นี่ก็รถของคุณโอมนะครับคุณโอมก็จะมาวิ่งกัน วิ่งนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนช่วงนี้โรคร้ายเยอะครับ ก็ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้โรคระบาดเยอะมากก็ ใส่แมสล้างแอลกอฮอล์อะไรกันด้วยนะครับเพื่อสุขภาพร่างกายทุกคนจะได้ดีแล้วก็พยายามให้ FC ทุกๆคนกินข้าวให้เยอะๆนะครับจะได้มีแรงครับมีแรง เราก็สามารถป้องกันโรคอะไรได้เราไม่อ่อนแอยากนะเพราะว่าเรามีแรงนะครับ มีร่างกายที่สมบูรณ์นะครับมีร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็กินข้าวให้อิ่มนะครับ บรรยากาศดีมากครับทุกคน บรรยากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินวอร์มก่อน นะครับแล้วก็ค่อยวิ่ง อันนี้ต้นกระถินนะครับก็ สามารถเก็บกินได้นะครับต้นกระถิน เนี่ยก็ต้นกระถินกินได้ ฮะ เฮ้ยโตแป๊บเดียวเองโตแล้วนะ
เราไปกินแล้วมันต้นมันถูกสุกเราไปกินแล้ว
ดู นี่ต้นมะละกอ
เดี๋ยวรอครับ
แต่ไอ้ต้นไอ้ฝัก ไอ้ต้นหน่อไม้ฝรั่งเขามันไม่ขึ้นหรอ ตายไปแล้วเขาว่าตายไปแล้วแหละ ฮะ เขาว่าหน่อไม้ฝรั่งมันตายไปแล้ว เดี๋ยวมีคนมาปลูกผักไว้ตรงนี้นี่ต้นมะละกอดูดิ นี่น่าจะเป็นตัวผู้มันไม่ขึ้น นี่ โอ้โหต้นนี้สามารถเก็บได้เลยมันต้นมันเล็ก
อีนวล
แดง
เนี่ยอีนวลนี่ ตัวดำไปไหนไม่รู้ ตัวดำมันไปไหนไม่รู้
ตายแล้ว
ตัวตามอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ใช่เหรอ
ยินเสียงมันเห่า กลัวอยู่
เนี่ยครับทุกคนบรรยากาศดีมากครับลมเย็นมาก เนี่ยเราจะวิ่งนะนี่ จะวิ่งคุณโอมก็จะวิ่ง
แล้วก็จะเริ่มวิ่งกันแล้วครับ
นี่
วิ่งหนึ่งรอบ
เออแล้วไม่ต้องมา
กอคลิป 3-4 รอบ
บอกแล้วไม่ต้องอะไรเยอะหรอก โอ้ถ้าวิ่งมันสั่นนี่หว่ากล้องสั่นเยอะ
เฮ้ยลองวิ่งดูเผื่อมันช่วยได้ ลองไปตัดดู
นี่ครับทุกคน ชิวๆครับบรรยากาศที่อู่เราก็ดูแลรักษาสุขภาพกัน จะวิ่ง เพื่อสุขภาพนะครับผม
นี่เสียงอีหมอยกูว่า
ใช่เหรอ
เหมือนเสียงอีหมอย
อีมอยไม่ออกมา อีมอยนี่ไม่ใช่คืออะไรคือหมานะครับทุกคน
หมาดำ
ใช่ใช่อีมอยนี่ก็จะเป็นหมาสีดำที่ลุงกรได้ตั้งให้นะครับลุงกรตั้งชื่อให้เป็นสีดำนะชื่อว่าอีมอย
อิสมอย
มา เดี๋ยวเราเดินวอร์มก่อนนะเดี๋ยวคอยวิ่งนะ ทุกคนดูดิหูกระจงต้นนี้บ้านหลังนี้สวยมากเลยมันเป็นสีคนละสีกับ หูกระจงหน้าอู่ที่ผมได้ถ่ายทุกคนดูนะมันออกสีคล้ายๆเทาๆใบด่างคล้ายๆใบด่าง คือต้นสวยมากเลย โอ้ย ออมตอนนี้ได้กี่รอบแล้วเนี่ย ฮะ
ไม่รู้ก็เอาเยอะ
เบา <laughs> วันนี้เอามาเบา5 รอบ โอ้โหบรรยากาศลมเย็นด้วยวิ่ง โอ้สุดยอดเลยครับ เรากินเยอะจริงแต่เราก็บางวันเราก็จะมาเบิร์นออกเนี่ย เนี่ยครับผักเต็มนะผักตรงนี้สามารถเก็บกินได้นะผักปลอดสารพิษปลอดสารเคมีนะ เนี่ยต้นกระถินเนี่ย ดูดิสวยมากเลยกินได้ กินกับต้ม กินกับส้มตำเนี่ยแซ่บเลย ทีเดียว มันอาจจะสั่นหน่อยนะเพราะว่า เราวิ่งนะมันก็เลยสั่น โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งต่อนะ ยังไงก็ฝาก FC ทุกคนกดไลค์กดติดตาม ช่องของพวกผมด้วยนะพวกเรากันด้วยนะครับ เฮ้ยมา ฮะ
ผมก็ชอบวิ่งอยู่แหละ
อันนี้น้องใหม่นะเพิ่งเข้ามาทำงานนะ นี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อเจมส์ครับ
ชื่อเจมส์นะ น้องเจมส์เอง วันนี้โคโค่ก็มาวิ่งเหมือนกันนะโคโค่ก็มาวิ่งด้วยเหมือนกันโควิ่งเลย มาแล้วโค เนี่ยโคโค่ มาเร็ว อีแดงอีแดงของเรานะโคไปวิ่งแล้วโคไปเร็ว โคติดยิงนี่หว่า แดงมาวิ่งเออ โคโค่มาวิ่ง ด้วยนะโคโค่ โคโค่ติดยิงครับ อีแดงติดอีแดง ธรรมดาเรื่องธรรมชาติครับขนาดคนยังติดเลย จะเหลืออะไรกับหมา เอาวันนี้ลุงก็มาวิ่งด้วยนะครับ เอาวิ่งแล้ววิ่ง เอาวิ่งแล้ว
โอ้ด็อกตัวใหญ่มาก
เอากระเป๋าวางไว้ก่อน เอาวิ่งเร็ววิ่งเร็วไป เอามาแล้วครับนี่ยังไง
อาย
เร็วเร็ว ออกกำลังกายครับวันละนิดวันละหน่อยครับ
ยอดเลย
โคโค่ก็มาด้วยนะคนนี้ โคโค่ก็ชอบออกกำลังกายเหมือนกันครับ
โอ้ย โอ้ย
โอ้
ขาแข็งเลย
โคเข้าป่าแล้ว
โอ้ย
นี่นะครับบรรยากาศในการวิ่งนะครับผม
ประมาณนี้ครับไป
ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องพวกผมกันด้วยนะครับผม ฮู้สุดยอด ตัวนี้ได้กี่รอบแล้ว
สองครับ
พอแล้วเราเบาๆ
รอบครึ่งเกือบตาย
พอแล้วเราเบาๆวันละนิดวันละหน่อยก็พอละ
เป็นแล้วสองรอบไหม
ก็ถือว่าเราได้ออกกำลังกาย นะครับผม ได้เหงื่อก็ยังดีนะครับ เวลานอนก็จะได้ สดชื่นตื่นเช้ามาก็จะได้สดชื่นนะครับ อ๋อมีเครื่องบินด้วย ทุกคนเห็นไหมทุกคนน่าจะไม่เห็น
เอาเขาเหนื่อยกันหมดแล้ว
เสร็จยัง พอแล้ววันนี้พอแค่นี้พอ ก็ยังดีที่เราได้วิ่งก็ยังดีก็ถือว่าเราได้เหงื่อก็ยังดีนะ
เฮ้ยอุดพร้อมแล้วอุด <laughs> อุดไม่ต้องวิ่งหรอกใช่
ใช่ไหม ใช่ไหม แต่เราได้เหงื่อก็ถือว่ายังดีดีกว่าเราได้เหงื่อ
ดูดิดูดิ ดู
นี่ครับ
ไอ้เขาวิ่งจนโอ้พาหมาไปดูหมาเลย
เบาๆไอ้โค มันวิ่งกันเนี่ยมันหิวน้ำ
อ้าว
โค
ก็เหนื่อยมากเลย
เนี่ย
ไอ้เขาวิ่งกันเหนื่อย
เอ็งจะวิ่งอีกป่ะ
พอแล้ว
เขาจะพอว่าข้าจะมาขุดนี่ลูกพี่ก่อนลูกพี่บอกให้ขุดอยู่ตรงนี้ โอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนวันนี้ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์ติดตามผู้ผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมลาไปก่อนผมบ๊ายบาย สวัสดีครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับกินข้าวกันเยอะๆจะได้อิ่มจะได้มีแรงทำงานแล้วก็สู้ต่อไปในวันข้างหน้าครับเดี๋ยวผมลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ เสร็จยังพอยัง
พอแล้วพอแล้ว เหนื่อยแล้วเลย